คือช่วว่าญนก็ต้องปลดที่เป็นของธรรมดาเออเฮ้ยเลิกฉากนี้ดีนะวะอ้นังรมนงเออช่จเเออนางเฉยนเฉยไม่องร้องลูกเงียบเยีย้องร้อง้ร้องลกพอดีลกพอดีบอตันเออ เคนเป็นลูกคอเลยกิตเะเป็นโจรที่มือเงินในเพราะพวกเรานั้นต้นคนรวยที่ชอบโกงบ้านโกงเมืองป้นพวกมันมาได้ก็มาแจ่ใจลูกหลานแล้วคนยากคนจนที่เขาบินจะก,กินว่าดีหรือเปล่าพีโดเนี่ยดีมาดีแล้วพีแ<อ>่แต่พี่บอกเลยนะว่าผมเนี่ยอยู่กับโจใครมาไม่เหมือนกับพี่เลยไปปิ้นเงินคนรวยแล้ว คนรวยเนี่ยมาแจกจ่ายให้คนจนเรื่องไหนอยู่ด้วยทาแบบนี้ครัพี่เราเป็นโจรเร่งมีศีลธรรมนะแค่ม้นขี้ต่ก็บาปพอแล้วอย่างนั้นบาปได้แต่การเอาเงินมาช่วยคนจนที่น้องเราแต่ว่าตอนนี้ลูกพี่รู้หรือเปล่าว่ามันมีโจรอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยเอาชื่อลูกพี่เนี่ยออกแอบนั่งป้นไปนกินเงินคนแก่คนลำบากนั้นปนด่าทอไปหมดเลยถึงว่าสิ่งทีนี้ไม่ได้ออกปลดมีคนสาดแช่งกฤษณะ สเสือเชียชื่อเสียไปแล้วหนึ่งเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วทีนี้ถ้าอย่างนั้นไอ้กลุ่มโจงนั้นเป็นใครต้องออกนอกซ่องโจรตามหามาเลยพบน้องพี่พร้อมไหมวันนี้ทุกคนพร้อมหรือยังทุกคนพร้อมไหไมไไพร้อมไหมพร้อมยังพร้อมพี่พร้อมไหมจะพร้อม <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว <laughs> พวกเราออกนอกซ่องโจรวันนี้ตามหาลกลุ่มโจรกลุ่มนั้นใอ้พบ ที่มันเอาชื่อเราไปแอบมาถ้าเจอเมื่อไหร่มันก็เราต้องตายก็ไปข้าวนไอ้ัอาากกประกาศผัวทิ่ทริตธนาประกาศผัวที่โดกลิตธนาขอเธอรักเป็นเพชรรัดเอาชื่อไปอ้างวังด่างเป็นใหญ่เอาชื่อไปอ้าง วังดาเป็นใหญ่มันไม่ร้ายเราึเสะอาด้ถ้าเจอตัวมันที่ไหนถ้าวันนี้เจอตัวผัวมันที่ไหนกี่สันน่ตั้งใจไหมจะฆ่าไอ้ผัวใจบาปอย่าอักทะ